ในรายการวันนี้แฟงอยู่กับพี่โอเล่ค่ะ คุณกนกพรดิดกระจันนะคะ พี่โอเล่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมเกษตรอินทรีย์อำเภออู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีพี่โอเล่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแฟง
ต้องชวนมาคุยเพราะว่าพี่โอเล่ เห็นต้นทุนชาวนาทั้งคนที่อยู่ในระบบอินทรีย์ อยู่ในระบบปกติ
ใช่ค่ะ
ที่ทำเกษตรแบบไม่อินทรีย์ แล้วก็คนที่อยากจะลดต้นทุนตอนนี้
ใช่ค่ะ
ต้นทุนวันนี้เอาเฉพาะเรื่องที่ดินก่อน เป็นยังไงคะ
คือถ้าเรื่องที่ดินตอนนี้ค่ะอย่างน้อยชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรนะคะถ้าเกิดเป็นชาวนาก็ไร่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท
โอ้
ต่อหนึ่งขอบนะคะไม่ใช่ทั้งปี
อ่า
คือถ้าเกิดชาวนาทำสองรอบก็จะคือต้องเสียปีละ สองพัน บาทต่อหนึ่งไร่อันนี้คือต้นทุนของคนที่เป็นเกษตรกรชาวนาส่วนไร่อ้อยไร่มันอย่างเงี้ยค่ะก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบ้างแปดร้อยบ้างต่อรอบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อย่างกลุ่มของพี่โอเล่อยู่ในพื้นที่สุพรรณบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ภาคกลาง คือวันนี้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง นาเช่าซะส่วนใหญ่ถูกต้องไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเป็นนาเช่าแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นเกษตรกรที่เช่าที่ดินตัวเองทำทำกินค่ะ
มันช้ำตรงเนี้ย
มันช้ำตรงที่ว่าเกษตรกรขายที่แล้วต้องเช่าตัวเองทำที่ของตัวเองทำค่ะ
อืม อืมที่ขายที่หลักๆเป็นเพราะว่าแบกหนี้ไม่ไหว
ใช่ค่ะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเหมือนกับการถูกทับถมเหมือนเดิมอะค่ะคือวงจรของเกษตรกรมันถูกไม่ได้ถูกการแก้ไขที่ถูกถูกที่
ค่ะ
หรือว่าถูกจุดของต้นตอของการเกิดหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นวังวนนะคะชาวบ้านบางคนเนี่ยหรือว่าเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ก็ต้องถูกขายทอดตลาดไปก็คนบุคคลที่สามในทุนอย่างเงี้ยค่ะก็มาซื้อไป
อืม ค่ะ อย่างกลุ่มของพี่โอเล่เนี่ยค่ะ วันนี้ทำยังไงเพื่อที่จะออกจากวงจรนี้ เห็นบอกมีทั้งนาอินทรีย์มีทั้งนาแบบลดต้นทุนมันต่างยังไงคะ
คือเกษตรกรกลุ่มเราอะค่ะคือเราเราต้องบอกก่อนว่าเราอะเป็นเกษตรกรที่ทำเรื่องนี่รักษาที่ดินทำกินก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่เราขึ้นทะเบียนเรื่องหนี้
ค่ะ
ก็คือเราทำเรื่องของทำยังไงให้ชาวบ้านต้นทุนถูกที่สุดเรามองเรื่องของต้นทุนชาวบ้านเพราะว่าต้นทุนชาวบ้านนะคะจากที่ทำเคมีเต็มร้อยคือเราเราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมาลดต้นทุนเนี่ยเราต้องรู้ต้นทุนของต้นทุนแรกก่อน
อืม ค่ะ
คือตอนที่ทำเคมีแบบเต็มระบบอะแล้วก็ที่เราเกิดหนี้ต้นทุนไร่หนึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทอันนี้คือรวมค่าเช่านาสำหรับคนที่ทำนาต่อหนึ่งไร่ใช่ต่อหนึ่งไร่ต่อฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเรามาทำเรื่องพวกนี้ค่ะเรามองว่าเกษตรกรไปไม่ได้ขายข้าวไร่เกียร์หนึ่ง
ต่อ ต่อฤดูกาลต่อหนึ่งไร่
เจ็ดพัน บาท หกพันห้าร้อย บางรอบบางรอบมี ห้าพัน กว่าบาท
อืม
ซึ่งมันบางทีมันต่ำกว่าต้นทุนที่ตัวเองผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเรื่องพวกนี้ค่ะเราต้องมามองว่าต้นตอของสาเหตุคือเกิดจากการที่เกษตรกรมีต้นทุนสูงจากอะไรบ้าง
ต้นทุน ค่ะ
การซื้อเมล็ดพันธุ์เรื่องของการใช้ปุ๋ยใช้ยาเคมีซึ่งมันเยอะมาก
อืม
อันนี้ค่ะมันครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งของค่าต้นทุนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราอยากรอด
ค่ะ
เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง คือจากที่เราเคยฉีดยาคุมฆ่าหญ้าอ่ะเอาแค่ยาฆ่าหญ้าก่อนนะ เคยฉีดสี่รอบ เราเหลือแค่สองรอบได้ไหม
อืม
เราฉีดแค่คุมตมเราไม่ต้องไปฉีดมันไม่มีประโยชน์ ก็ไปฉีดตอนข้าวอายุสิบห้าวัน หรือว่าอาจบางคนเนี่ยอาจจะฉีดแค่รอบเดียวเพราะว่าคุมแล้วหญ้าวัชพืชอยู่ก็คือมีน้ำคุม
ค่ะ อืม
ก็ต้นทุนจากที่เคยสี่รอบก็เหลือแค่ครั้งเดียว หรือบางพื้นที่แบบน้ำไม่มีน้ำน้อย ก็อาจจะฉีดแค่สองรอบคือ
อืม
สิบห้าวันกับสามสิบวัน คือตอนช่วงเก็บกับเก็บอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้มันทำจากสี่รอบ ต้นทุนยาฆ่าหญ้าค่ะ มันก็ลดลง มันก็เหลือแค่สองรอบ หรือตอนนี้ณปัจจุบันนะคะคนที่ทำนาลดต้นทุนเนี่ยสามารถมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งไร่
ก็ลดลงไปเกือบครึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วขายข้าวเข้าโรงสีปกติ แต่ได้กำไรกว่าที่ตัวเองเคยทำ
อืม
อันนี้ค่ะคือการที่เราทำยังไงให้ชาวบ้านนะคะลดต้นทุนให้ได้ ลดต้นทุนในที่นี้คือใช้ปัจจัยภายในด้วยนะ คือชาวบ้านบางคนเนี่ยค่ะสามารถที่จะคัดพันธุ์เองได้ เก็บเมล็ดพันธุ์ค่าพันธุ์ก็ไม่มีละ
ค่ะ
ใช้พันธุ์อันนี้ต่อยอด มารวมถึงการที่ทำปุ๋ยหมักเองผสมกับปุ๋ยเคมีที่ใช้
อา
เพราะว่าข้าวที่เข้าโรงสีต้องบอกก่อนว่าข้าวเขาถูกส่งเสริมให้มีการใช้ปุ๋ยใช้ยาโดยปกติอยู่แล้ว
อา
คือถ้าไม่ใส่อย่างเงี้ยข้าวก็จะไม่โตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเกิดกระบวนการที่เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาตลอดเนี่ยมันจะทำให้พันธุ์ข้าวค่ะมันยังกินเคมีตลอด
ค่ะ
ก็ต้องใช้เคมีตลอด
มันก็
แต่ถ้าเกิดเราเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์เอง
อ๋อ
เริ่มเปลี่ยนพันธุ์ข้าวที่เราให้กินเขาก็เริ่มเปลี่ยนหากินเองเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือต้นทุนที่เราสามารถทำให้ชาวบ้านเปลี่ยนตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะลืมตาอ้าปาก แล้วก็สามารถเอาเงินส่วนต่างเนี่ยค่ะเอาไปใช้ชำระหนี้ได้
โอ้โฮ มัน มันต้องคิดทั้งระบบการจัดการในนาข้าว เพื่อที่จะลดต้นทุน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบลดต้นทุน
ใช่ค่ะ
ต้นทุนลดลงเหลือประมาณ สามพัน กว่าบาท จาก ห้าพัน กว่าบาทและถ้าเป็นอินทรีย์ต้นทุนมากน้อยยังไงคะ?
ใช่ค่ะ คือต้นทุนอินทรีย์เนี่ยเราต้องบอกเป็นต้นทุนไปอยู่ที่ค่าแรงตัวเองมากกว่า เพราะว่าการจัดการเรื่องของปุ๋ย
อืม
เรื่องของพันธุ์ข้าวเนี่ยพวกเราจัดการเองได้ เพราะว่าเราเก็บพันธุ์ข้าวเอง
ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าเราคิดแบบไม่ได้คิดว่ามันต้องมีต้นทุนเท่าไหร่นะ คือเราสามารถเก็บเองได้อย่างเงี้ยค่ะเราเรามีความยั่งยืนมากกว่า แล้วก็เรื่องของปุ๋ยหมักเราก็สามารถที่จะทำเองได้หมดเลย
อืม ค่ะ
น้ำหมักปุ๋ยหมักยาสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถใช้จัดการฆ่าแมลงอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปใช้ เราก็ใช้สมุนไพรแทน ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นการจัดการที่เราจะมีการจัดการที่เยอะก็คือการจัดการวัชพืชก็คือหญ้านั่นเองค่ะ คือเราต้องใช้แรงไปถอนไปตัดใช้โคนใช่ค่ะ
ใช้คนใช้เวลา
มันก็จะเยอะกว่า ถ้าเกิดเราบวกค่าแรงเข้าไปเนี่ยมันก็จะพอๆกันกับคนที่ทำนาลดต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท
ค่ะ
อันนี้คือแบบเราบวกค่าแรงเราเข้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดต้นทุนแบบเรามองดูว่าต้นทุนที่มันลงแรงหรือว่าต้องจ่ายจริงๆอ่ะมันก็จะอยู่แค่ทำเทือกก็คือเตรียมแปลงสำหรับที่จะหว่านกับตอนเก็บเกี่ยว
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจ้างรถเกี่ยวหรือคนเกี่ยว อันนี้ค่ะคือต้นทุนจริงๆที่เราต้องเสียตังค์จริงๆ
อา
อ่ามันเป็นการที่ มันคือเราคุณทำนาอินทรีย์อะค่ะคือคุณต้องดูทั้งระบบระบบก็คือคุณพึ่งพาตัวเองได้ยังไงคุณจัดการเมล็ดพันธุ์ยังไงแล้วก็คุณจัดการโรคและแมลงคือระบบนิเวศค่ะคุณต้องดูเรื่องของระบบนิเวศให้มากขึ้น
ค่ะ อืม
คือคุณต้องรู้ว่าตัวห้ามตัวเบียนเป็นยังไงแมลงดีไม่ดีเป็นยังไงไอ้
ฝนฟ้าเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงภาพภูมิอากาศโอ้
ฝนฟ้าเป็นยังไงใช่ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ะมันต้องมองว่าตอนนี้ถ้าคนที่ไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เองเนี่ยขนาดเราอะเก็บเมล็ดพันธุ์เองอะค่ะสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยยังมีผลกระทบต่อเราเลย
โอ้นี่นี่นี่เรายังจะยังไม่เจาะเรื่องเมล็ดพันธุ์เพราะถ้าคุยเมล็ดพันธุ์จะยาวถึงวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ <laughs>
นะเป็นเรื่องที่วันนี้ต้องต้องให้เสรีภาพชาวนาเกษตรกรได้เก็บเมล็ดพันธุ์เองอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งเพราะว่าถ้าฟังจากพี่เล่เราเห็นชัดเลยว่าเมล็ดพันธุ์เป็นต้นทุนสำคัญ
ใช่ค่ะ
เราจะเปลี่ยนแปลงนาเป็นระบบไหนมันขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ทีนี้ถ้าไม่คุยเรื่องเมล็ดพันธุ์ขอคุยเรื่องตลาดอย่างกลุ่มของพี่เล่ทำตลาดเองด้วยก็คือที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าอยู่นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากแปลงนาในกลุ่มมีสักกี่คนคะในกลุ่มนี้
กลุ่มนี้ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ได้มาตรฐานเฉพาะแยกเนาะ
ค่ะ
มันมีของเรามีสองมาตรฐานคือมาตรฐาน พี จี เอส
อ่ะ
พี จี เอส เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าคนส่วนมาตรฐาน
อืม
Organic Thailand นะคะที่เราได้ขอมาตรฐานนะคะมีทั้งหมดสิบเจ็ดแปลง
ค่ะ
ซึ่งที่เราทำงานร่วมกันนะคะ
อืมชื่อสินค้าก็คือลูกแม่โพสพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ออกเป็นแบรนด์แบบนี้เลย
ก็ เอาเป็นแบรนด์แบบนี้เลยค่ะคือสโลแกนของกลุ่มเราก็คือข้าวคืนนาภูมิปัญญาคืนถิ่น
อืม
คือเราเราเหมือนกับเรากลับไปหาอดีตอะ
ค่ะ
คือการทำเกษตรอินทรีย์ที่พูดกันอยู่ปัจจุบันนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะคะแค่มันเป็นเรื่องเก่าที่เราไปหาคนรุ่นเก่ากลับไปหายุคเดิมที่มันไม่เคยมีเคมีมาทำแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะราคาดีกว่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะราคาถามว่าราคาดีไหมราคาดีกว่าแต่ว่าผลผลิตเราต้องยอมรับนะคะว่าผลผลิตมันจะได้น้อยกว่าเคมีปกติ
ถ้าทำแปลงอินทรีย์
ถ้าทำแปลงอินทรีย์จริงๆถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันอยู่ที่การบำรุงรักษาดินหรือการจัดการแปลงระบบคือการจัดการระบบของแปลงมากกว่า
อืม ค่ะ แต่ความน่าสนใจกลุ่มของพี่เล่ก็คือนอกเหนือจากการจัดการไม่ว่าจะเป็นแบบลดต้นทุนหรือการจัดการทั้งระบบแบบนาอินทรีย์ที่สุดท้ายแล้วออกมาเป็นผลผลิตที่ขายข้าวเองสีเองแปรรูปเองด้วยความน่าสนใจคือเขาหาตลาดเองแล้วพอเรารู้ทั้งระบบพี่เล่ขายข้าวได้ทุกช่วงเวลาอย่างก่อนหน้านี้แฟนเคยได้ยินกลุ่มพี่เล่ขายข้าวเขียว
ใช่ค่ะ เอ่อข้าวน้ำนมค่ะ
ข้าวน้ำนม มันคืออะไรอ่ะ
คือข้าวที่เราเกี่ยวไม่ได้แก่แต่ต้องบอกก่อนนะไอ้ก่อนที่จะข้าวขายข้าวน้ำนมคือเราเจอเจอวิกฤตน้ำท่วม
เออ
คือน้ำกำลังจะมาแล้วข้าวเรายังไม่แก่คือเราทำข้าวหอมปทุมข้าวสำหรับคนกิน
ค่ะ อืม
มันข้าวมันเริ่มแบบออกรวงแล้วปลายรวงคือข้าวรวงหนึ่งอ่ะมันจะสุกไม่พร้อมกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลายรวงเนี่ยมันจะแก่แล้วกลางรวงเนี่ยเราเรียกว่าข้าวเม่าหรือข้าวเขียวๆแล้วก็โคนรวงค่ะตรงคอรวงอ่ะมันจะบีบออกมาเป็นน้ำ
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่าข้าวน้ำนมซึ่งเราต้องรีบเกี่ยวก่อน เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ข้าวเลย
อ๋อ คือถ้าทำนาระบบทั่วไปเราก็ต้องรอให้เมล็ดมันโตเต็มที่ขายเข้าโรงสีเลย
ใช่ คือมันต้องแก่ทั้งทั้งรวงอะค่ะ คือข้าวมันต้องเหลืองทั้งหมด และทีเนี้ยเราอะเป็นความโชคความโชคร้ายที่น้ำจะท่วม แต่เป็นความโชคดีที่เราหาสินค้าตัวใหม่ได้
อ่า มันไปเจอได้ยังไง ใครใครต้องการข้าวน้ำนมเนี่ย
คือตอนแรกค่ะ เราตอนแรกยังไม่มีคนต้องการนะคะ แต่ว่ามีคนหาแบบเอ้ยฉันอยากกินข้าวน้ำนมในท้องตลาดที่เป็นข้าวข้าวยาคูข้าวน้ำนมเนี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันมันก็ทำยากมากนะคะ
ค่ะ
ข้าวยาคูคือมันต้องเป็นอ่อนจริงๆนั่นถึงจะไปบีบน้ำออกมาได้
อืม
ซึ่งมันก็จะได้แค่ปลายรวงนิดเดียว
อืม ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยเราทำพยายามที่จะทำให้มันครบ พอเราไปดูงานวิจัยแต่ละที่อะค่ะ เพราะข้าวเขาแก่ไม่ช่วงไม่เท่ากัน ช่วง สิบห้า วันมีอะไร แปดถึงสิบ วันมีอะไร แล้วก็ช่วงที่มันข้าวเริ่มเป็นน้ำนมมีคุณค่าทางโภชนาการอะไร มันเลยทำให้เรากลายเป็นว่าเออเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วมันมีคุณค่าสำหรับคนที่เป็นโรคเหมาะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้ำตาลมันต่ำมาก
อ๋อ
และมีคุณค่าทางโภชนาการเยอะมาก มีวิตามิน อี สูง วิตามิน บี อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละช่วงของข้าวเขาก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ต่างกัน
โอ้ ค่ะ หลังจบรายการเวลามีคนมาบอก อู้ ชาวนาทำทำนาไปงั้นแหละ ไม่ได้มีการปรับตัวเถียงนะ เถียงใจขาดนะ
ค่ะ
งานวิจัยก็ต้องเอามาคู่กับแปลงนาที่ทำด้วย เพื่อที่จะขายผลิตภัณฑ์ให้มันได้มากที่สุดอะ
ใช่ค่ะ
คุ้มค่าที่สุด
ใช่ค่ะ
อืม ทีนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะ ถ้าฟังจากสิ่งที่พี่เล่พูดเราจะเห็นว่าวันนี้มีชาวนาหลายท่านนะคะ พยายามจะปรับเปลี่ยนตัวเอง ลดต้นทุนแล้วก็ดิ้นรนสุดๆนะคะ บางท่านรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเป็นทั้งวิสาหกิจชุมชน หรือบางท่านเป็นกลุ่มในระดับท้องถิ่น เพื่อที่จะยกระดับเป็นผู้ประกอบการชาวนาในท้องถิ่นหาตลาดกันเองเลยค่ะ คุณผู้ชม ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูว่าที่ผ่านมามันมีนโยบายอะไรที่สนับสนุนบ้างนะคะ เดี๋ยวแฟงจะไล่เลียงทีละอันนะคะ คุณผู้ชมว่าถ้าเราดูนโยบายของภาครัฐที่ผ่านมาที่เกี่ยวเนื่องกับชาวนาแล้วหาเสียงรอบนี้ก็มีเหมือนกัน หาเสียงรอบนี้ก็มีพูดถึงเรื่องชาวนา เอ็ม โอ ยู รอบนี้ของแปดพรรคร่วมก็มีเหมือนกัน แต่แฟงขอไล่ทีละอันก่อนนะคะ ถ้าไล่ตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าในยุคแรกจะมักพูดถึงการส่งเสริมการทำนาโดยให้กรมวิชาการเกษตรเป็นหลัก ลดต้นทุน
ลดต้นทุนค่ะ
อ่าผ่านกลไกการตลาดแต่ลดต้นทุนเนี่ยพูดมาทุกรัฐบาลนะ
ใช่
<laughs> จนถึงตอนนี้ต้นทุนยังไม่ลดนะคะ แต่ว่าถ้าขยับมาดูจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญที่เราน่าจะเห็นภาพกันชัดๆ ก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก เนี่ย ยุคคุณทักษิณชินวัตร จุดเปลี่ยนกลายเป็นนโยบายจำนำข้าว ตอนนั้นพี่เล่จำนำกับเขาไหม
ตอนนั้นจำนำกับเขาไหม ตอนนั้นยังมีจำนำอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเริ่มมาทำอินทรีย์ตอนปีสี่เก้า
อ๋อหลังจากนั้นคือยุคแรกยังอยู่ในยุคจำนำข้าวอยู่
หลังจากนั้น ยังอยู่ยังอยู่ค่ะยังอยู่ เพราะ
ได้กำไรไหมตอนจำนำข้าว
ถามว่าได้กำไรไหม จริงๆอ่ะมันมีปัญหาทุกดูเหมือนชาวบ้านได้เงินเยอะนะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันไปอยู่ที่ต้นทุนหมดเลยค่ะ เพราะว่าปุ๋ยยามันไม่สามารถควบคุมเรื่องของราคาปุ๋ยและยาได้ ตอนยุคจำนำข้าวจากปุ๋ยราคาลูกสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นไปพันกว่าบาทกับ
ค่ะ
สองพัน
โอ้โห
ซึ่งต้นทุนของชาวบ้านก็สูงขึ้นตาม
อ่ะ
จำนำได้ราคาเยอะแต่ต้นทุนชาวบ้านขึ้นไป เจ็ดแปดพันเหมือนกัน
ก็เหมือนไม่ได้อะไร
ก็เหมือนไม่ได้อะไร
อ่ะ
อันเนี้ยอันนี้คือแบบคุณทุกคนจะมองเห็นว่าอุ้ยมันได้ราคาดีนะราคาสูงมาก
ค่ะ
ค่ะ
ในยุคจำนำข้าวนะคะเริ่มจากยุคของคุณทักษิณมายุคสมัยรัฐบาลสมัครสุนทรเวชก็ยังมีนโยบายโครงการรับจำนำข้าวแต่ว่าราคาอาจจะแตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ขยับมาดูอีกยุคหนึ่งคือยุคห้าสองของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอนนั้นมีนโยบายไม่จำนำแล้ว ประกันราคาข้าว
ก็ยุคยุคของกากันนะคะจะเป็นยุคที่ปุ๋ยยาเคมีก็ควบคุมไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ายังถูกกว่ายุคของจำนำเพราะว่าประกันเนี่ยราคามันจะต่ำกว่าราคาจำนำข้าว
อ๋อ ค่ะ
ปุ๋ยยาก็ยังยังยังถูกกว่าแต่ว่าถามว่ามันมีผลกระทบไหมมันก็มีผลกระทบกับชาวบ้านหมดแหละค่ะเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเอ้ยประกันราคาฉันได้ส่วนต่างอันนั้นมามันก็มาชดเชยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่ามันได้เยอะขึ้นไหมมันก็ไม่ได้เยอะจากกันมากมายเลยค่ะเพราะว่ามันควบคุมไม่ได้ซึ่งชาวบ้านไม่ได้เข้าใจว่าต้นทุนตัวเองมันสูง
อืม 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 ค่ะค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยยาเคมีอ่ะเขาเอาเข้ามาใช้เนี่ยมันไม่ได้เสียภาษีแต่คนที่เสียภาษีคือเกษตรกร
อื ม คือมันมันเหมือนมีตุ๊กตาอยู่สองตัวคือเรื่องต้นทุนกับเรื่องราคาขายอ่ะก็เอาสองตัวนี้มาเล่นชักเขย่อกันไปมาเปลี่ยนชื่อโครงการกันไปแล้วก็เปลี่ยนการสนับสนุนจากภาครัฐว่าสนับสนุนมากน้อยต่างกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มายุคคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนโยบายจำนำข้าวกลับมาอีกแล้วแต่ตอนนั้นการันตีจำนำข้าวทุกเมล็ดแล้วไม่มีโควต้าเลยตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มีโควต้าทุกคนจำนำได้หมดเลยค่ะจากลูกหนึ่งพันกว่าบาทต้นทุนปุ๋ยยูเรียอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นขึ้นไป สองพันสองร้อย
ขึ้นไปอีก
ขึ้นอีกค่ะเพราะว่า
โอ้
ราคาจำนำทุกเม็ดไงคะแล้วค่าเช่าที่ดิน
อืม
ยุคนี้ก็ขึ้นนะคะจากที่เคยเสียเคยเช่าอยู่เจ็ดร้อย แปดร้อย พันหนึ่งเนี่ยค่ะบางที่แค่เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพันเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นไร่ละ สองพัน บาท
ก็เป็นไปได้ว่าพอมีโครงการจำนำอีกครั้งคนหวังว่าจะได้ก็เลยไปเช่ากันเยอะในทุนที่เป็นเจ้าของที่ดินก็เลยถือโอกาสปรับขึ้น
ก็คือคนที่เช่าอยู่แล้วอะค่ะก็ถูกปรับขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปไปเช่าใหม่นะคะคือคนที่เช่าที่ดินทำกินอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ปรับคนคนที่ให้เช่าอะค่ะก็ปรับราคาจากปรับขึ้น
ปรับขึ้น ไม่มีการควบคุมราคาเช่าที่ดินในตอนนั้น
ไม่มีค่ะไม่มีการควบคุมราคาไม่มีคือทุกอย่างที่เป็นต้นทุนปัจจัยการผลิตของเกษตรกรไม่มีการควบคุมเลย
ค่ะมาถึงยุครัฐประหารคสช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังรัฐประหารจริงๆคสช.ก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนาข้าวมาก่อนเลยแฟนยังจำได้ในช่วงการรัฐประหารในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีม็อบของชาวนาที่พยายามไปพูดเรื่องการลดต้นทุนแต่สุดท้ายนโยบายที่ได้มาก็คือแจก ส่วนใหญ่ถ้าเราดูนโยบายในยุคคสช.จะเป็นการแจกแจกเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำลดต้นทุนนะคือทำลดต้นทุนในทุกรัฐบาลแต่มันลดได้จริงไหมลดได้เท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่หลักๆในคีย์ตอนคสช.ห้าเจ็ด ห้าแปดแฟงเห็นเป็นนโยบายแจกแล้วก็เป็นนโยบายจำนำยุ้งฉางก็ยังช่วยไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
ก็ มันคือเอาง่ายๆว่าทุกยุคที่มันมีโครงการมาค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่สามารถกำหนดราคาต้นทุนของชาวบ้านได้
อืม
ถึงจะมีราคาให้ชาวบ้านสูงแค่ไหนแต่ตัววัตถุดิบหรือต้นทุนของการใช้ใช้ปุ๋ยใช้ยาเคมีที่มันมันขึ้นตลอดอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่สามารถที่จะไปแบบชดเชยให้กับเกษตรกรได้อยู่ดี
เออ
ดูเหมือนมันได้แต่มันจริงๆพอมาหักลบกบหนี้แล้วค่ะมันก็ได้มันได้แต่มันได้น้อย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ได้อะค่ะมันมันไม่ได้แก้แค่ปลายเหตุว่าเอ้ยคุณต้องให้เท่านู้นเท่านี้แต่คุณจะทำยังไงให้เกษตรกรนะคะแก้ที่ต้นเหตุของเกษตรกรหรือว่า
ค่ะ
ต้นเหตุของนโยบายที่ลงไปทำงานกับเกษตรกรมากกว่า
อืมก็คือต้องเปลี่ยนทั้งระบบเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วหลักสำคัญคือหลายนโยบายที่เราไล่เรียงกันไปอะค่ะนอกเหนือจากช่วยได้เฉพาะหน้าเท่านั้นเนี่ยนะคะหรือบางนโยบายต้องบอกว่าสร้างภาระการเงินการคลังให้กับประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นโจทย์ที่เราคงต้องคุยกัน